ค่ะทางด้านพระพยอมนะคะ หรือว่าพระราชธรรมนิเทศ หรือพระพยอม กัลยาโณเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว และยังเป็นประธานมูลนิธิสวนแก้ว ท่านได้บอกว่าในภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองเช่นนี้นะคะ คนไทยควรจะรู้จักวางแผนชีวิตด้วยการยึดหลักเศรษฐศาสตร์ชาวพุทธเป็นยังไง ก็คืออย่างนี้นะคะ
ครับ
รู้จักกินใช้อย่างประหยัดค่ะ ซื้อแต่สิ่งที่จำเป็น เน้นผลิตให้มากขึ้นทำให้มากใช้จ่ายสิ่งที่ไม่จำเป็นน้อยลง และแบ่งปันให้ผู้อื่นนะคะ
ครับมูลนิธิวัดสวนแก้วก็มีการขยายนะครับไปพื้นที่ต่างๆ8แห่งครอบคลุมทุกภูมิภาคเพื่อที่จะไปฝึกอาชีพแนวเศรษฐกิจพอเพียงให้กับชาวบ้านนี่นะครับล่าสุดเองนะครับก็กำลังที่จะเพิ่มที่ฝึกอาชีพอีกหนึ่งแห่งคือทางภาคเหนือนะครับที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่พื้นที่ก็ประมาณ400ไร่ด้วยกันเพื่อให้รองรับกับเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ในปีหน้านะครับหากคนไทยน้อมนำการดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ก็จะทำให้คนไทยนี้ไม่จนนะครับ
แน่นอนเลยแน่นอนเลยเพราะว่าพื้นดินเนี่ยเป็นฐานรองรับอามาไม่สร้างโบสถ์ไม่สร้างเจดีย์ มีตังซื้อที่ดินซื้อเครื่องมือ ต่อแขนต่อขาคนนี้มีอาชีพ ถึงโยมไม่ทำบุญโยมหมดเนื้อหมดตัวไม่มีอะไรจะใส่บาตรเราก็มีข้าวเราก็มีผลไม้มีผัก สามารถดีไม่ดีต้องกันข้างโยมไม่ใส่บาตรเราใส่บาตรให้โยมบ้างก็ยังได้